ขอโทษค่ะมาช้านิดนึง แต่รับรองถ่ายทันค่ะ เพราะเมนูที่โอเป้จะทำในวันนี้ขั้นตอนไม่เยอะยังไงก็เสร็จทันแน่นอนค่ะ เมนูมันง่ายมากๆ แต่ทำออกมาแล้วอร่อยเลิศมงลงแน่นอนค่ะ จะเป็นเมนูอะไรตามไปดูกันเลยค่ะ
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
ว่ากันว่า Pink Sauce ถูกคิดค้นโดย Celebrity Chef ชื่อดังจากประเทศอังกฤษ และเริ่มเป็นที่นิยมในปี 1960 แต่จริงๆ แล้ว Pink Sauce หรือซอสสีชมพูเนี่ย คือการนำความอร่อยของสองซอสมารวมกัน นั่นก็คือ Marinara Sauce หรือซอสมะเขือเทศ และ Alfredo Sauce หรือซอสครีมไวน์ขาว โดยมักจะใส่เนื้อสัตว์ประเภทซีฟู้ดลงไปอย่างเช่นกุ้ง และตั้งชื่อว่า Pink Sauce ตามสีของซอสนั่นเองค่ะ เล่ามาขนาดนี้ก็ต้องมาสอนวิธีการทำ Pink Sauce อยู่แล้วค่ะ กับเมนูพาสต้า Pink Sauce กุ้งอบชีส ใน Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน เมนูนี้มีส่วนประกอบทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ จะมีส่วนของเส้น ส่วนของซอส และส่วนของกุ้งอบชีสค่ะ แต่แต่ละองค์ประกอบนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆตามสไตล์ Wok from Home เลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำส่วนของเส้นก่อนนะคะ วันนี้เป่าเป้เลือกใช้ส่วนของเส้นเฟตตูชินี่ค่ะ หรือเส้นประเภทแบนนั่นเอง แต่เพื่อนๆก็สามารถที่จะแทนด้วยเส้นที่ตัวเองชอบได้นะคะ ก่อนอื่นเราจะตั้งส่วนของน้ำให้เดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนของเกลือลงไปค่ะ เกลือจะช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับเส้นพาสต้าของเราค่ะ จากนั้นใส่ส่วนของเส้นเฟตตูชินี่ลงไปได้เลยค่ะ เส้นสำเร็จรูปแบบนี้จะใช้เวลาต้มประมาณ 6 นาที เพื่อได้เนื้อสัมผัสของอัลเดนเต้หรือว่าความสุกที่พอดี จะมีความรู้สึกกรึบๆนิดนึงค่ะ เมื่อเส้นสุกแล้วเราจะนำเส้นออกมา แล้วก็คลุกกับน้ำมันเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เส้นติดกันค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำส่วนของซอสกันนะคะ การทำส่วนของพิงซอสเราจะเริ่มจากการผัดหอมใหญ่และกระเทียมสับค่ะ เราจะผัดจนกว่าหอมใหญ่สับและกระเทียมนิ่มนะคะ เมื่อหอมใหญ่สับและกระเทียมสุกเรียบร้อยแล้วเป้ก็จะใส่ส่วนของมะเขือเทศสับลงไปนะคะ เราจะผัดจนกว่ามะเขือเทศนิ่มจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นเราจะใส่ส่วนของมะเขือเทศเข้มข้นลงไปผัดจนหอมค่ะ เมื่อผัดจนซอสแห้งนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เราจะเคี่ยวต่อไปอีกสักพักจนกว่าซอสจะงวดค่ะ ต่อไปเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ซึ่งพิงซอสของเป้แค่ปรุงรสเพิ่มอีกนิดหน่อยก็อร่อยเลิศแล้วค่ะ เพียงใช้สิ่งนี้ เกลือปรุงทิพย์ เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน นี่เป็นเครื่องปรุงที่อยู่คู่ครัวไทยมายาวนานค่ะ เพราะฉะนั้นความอร่อยและกลมกล่อมของพิงซอสเพียงแค่ใส่เกลือปรุงทิพย์อย่างเดียวก็เอาอยู่แล้วค่ะ จากนั้นเติมพริกไทยเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เมื่อซอสของเราข้นแล้วเราก็จะใส่ครีมค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันได้เลยนะคะ จากนั้นก็นำส่วนของเส้นพาสต้าเฟตตูชินี่ลงไปคลุกเคล้ากับซอสได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พาสต้าพิงซอส สีสันสวยงามตามชื่อเลยค่ะ ต่อมาเป่าเป้จะมาเพิ่มโปรตีนให้กับจานนี้นะคะ โดยการทำกุ้งอบชีสค่ะ เราจะผ่ากุ้งครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นมาปรุงรสด้วยเกลือ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยพริกไทย ทาเนยจืดด้านบนค่ะ และโรยด้วยมอสซาเรลล่าชีส จากนั้นก็นำเข้าเตาอบที่ 180 องศาประมาณ 6-8 นาทีได้เลยค่ะ ตอนนี้ทุกองค์ประกอบก็ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาจัดจานกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินมากๆ แล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เส้นพาสต้าเฟตตูชินี่แบบ al dente กินกับ pink sauce ที่มีรสเปรี้ยวหวานจากมะเขือเทศ และตัดด้วยรสเค็มกลมกล่อมจากเกลือปรุงทิพย์ทำให้ได้ความอร่อย creamy เข้มข้นเข้าไปอีก ยิ่งกินคู่กับกุ้งอบชีสแบบฉ่ำๆเป็นเมนูอิตาเลียนหรูหราที่ใครๆก็ทำได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับเมนูนี้ทำไม่ยากที่สำคัญส่วนผสมก็น้อยค่ะ ได้เมนูใหม่สำหรับมื้อเย็นวันนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.